นพเก้ารัตนพันธ์ 1725ที่หมายครับ กรณี206ครับ
ทราบรถธนพันธ์17กำลังชนรถพล225ที่หมายครับ107บางปลาซอย2ครับ0502
ออกมาก็มีเห็นก็ควันมันโพยพุ่งขึ้นมา แล้วก็ลูกบ้านผมก็แจ้งมาให้แจ้งดับเพลิงให้ทีหนึ่งผมก็วิ่งมาดูครับ ประมาณตี 4แล้ว จริงๆก็เหตุมันเกิดตั้งแต่ตี 2
เขาบอกไฟช็อต
ไฟช็อต
เออ
ไฟช็อตจากข้างในนู้นใช่ไหมเขา
ข้างในข้างใน
มีคนงานตอนนั้นจะมีคนงานทำงานเยอะไหม
ข้างในข้างในเลย
ไฟช็อตที่เครื่องที่ทำนี่ไหม
ใช่ใช่
อืม
เขาทำหน้าดูเขากำลังทำอย่างเงี้ยอยู่มันก็ระเบิดตึ้มเขาบอก
เออ อ๋อ
เขาตกใจเขากระโดดหนีข้ามมาฝั่งอันนี้เลย
ไฟช็อตขึ้นมาเลย ทำอะไรครับ
เป็นโรงงาน ยางเก่ารีไซเคิลครับนำเข้ามาจากประเทศจีน
อ๋อ เป็นยางพวกยางรถยนต์ยางในรถยนต์เนี่ยนะ
ยางนอกรถยนต์ครับ
ยางนอกเลยใช่ไหม
ยางนอกครับเผาแล้วด้วยนะมา
อ๋อหลอมมาแล้ว
แยกเอาเหล็ก มาแยกเอาเหล็กออก
แยกเอาเหล็กออก
ครับ
แล้วไปทำอะไรต่อรู้ไหม
ไม่แน่ใจแต่จุดเนี้ย นี่ผมก็ไม่รู้กระบวนการเขาว่ายังไงครับ
มีชื่อโรงงานไหมเนี่ย
ไม่ทราบชื่อครับไม่ได้ลง
เป็นของคนจีนนะ
เป็นของคนจีนครับ
โรงงานนี้มันเป็นโรงงานอะไรครับ
โรงงานผมว่าน่าจะเป็นพวกรีไซเคิลนะครับ มันเป็นโรงงานที่เอายางเนี่ยมาตัดมาเข้าเครื่องบดแล้วก็เศษเหล็กเอาไปขาย
อืม อ๋อครับ
ครับ
แต่ว่าตอนเกิดเหตุนี้ไม่ได้มีคนงานทำงานเนาะ
คนงานไม่ทำงานน่าจะอยู่หลังอยู่ที่ห้องพักเขาครับ
ครับ ตอนนี้ยังควบคุมเพลิงไม่ได้
ยะใช่ครับ เพราะมันเป็นโรงงานยางนี่มันเยอะมากครับตอนเนี้ยที่มันอยู่ข้างในอ่ะแล้วมันไหม้ผมไม่แน่ใจว่าไฟฟ้าลัดวงจรหรือเปล่าทำให้ไหม้